สวัสดีครับผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้เรามาพบกันคลิปแรกในเย็นวันนี้กันนะครับตัวนี้ นะครับจะเป็นล้อแฟชั่นนะครับของ Keocis นะครับตัวนี้เป็นล้อขอบ 20 กว้าง 9 นะครับล้อตัวนี้เป็นสเปคนะครับ6รู 139.7 หรือ 6 รูมาตรฐาน นะครับใส่ได้กับรถ 6 รูทั่วไปได้เลยนะครับ Vigo Fortuner D-Max Mu X Triton Pajero ได้หมด นะครับล้อตัวนี้ออกแนว VIP สไตล์นะครับมันจะไม่ใช่แนวออฟโรดนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อนะครับตัวนี้นะครับเป็นล้อขอบ 20 กว้าง 9 นะ ออฟเซ็ตอยู่ที่ 20 นะครับออฟเซ็ตอยู่ที่ 20 นะตัวนี้นะครับเป็นแบรนด์ของ Keocis นะครับที่ ขอบล้อมีตาสัญลักษณ์ของเขาอยู่นะครับชุดนี้ผมส่งต่อให้นะครับในราคาไม่แพงนะครับสินค้ามีพร้อมเปลี่ยนนะจะซื้อล้อเปล่าก็ได้ล้อพร้อมยางก็มีของเก่าเทิร์นได้ด้วย นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ นะครับตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียน นะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล21 หรือ 21 มา 200 เมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับแต่คลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับจากคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ